เป็นข่าวฮือฮาไปทั่วโลกนะครับ เมื่อผู้ผลิตเบาะนะครับ ที่เรารู้จักกันดีชื่อดังทั่วโลกเลย
ครับ
นั่นก็คือ Recaro นะครับ ประกาศล้มละลาย เรื่องนี้มีรายละเอียดอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ ก็ขออภัยคุณผู้ชมจริงๆผมอะเห็นข่าวนี้แล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
ครับ ครับพี่
ไอ้วันที่เรามาถ่ายข่าวอะ
ครับ
แล้วผมลืมแปะลิงก์ลงไป
อ๋อ
ก็เลยลืมอ่านเลยนะฮะมันเป็นข่าวที่มาสักประมาณสัปดาห์หนึ่งแล้วล่ะ
ครับ ก็ก็อะไรนะใช้คำว่ามาช้าแต่ก็มานะ
นะฮะ อ่ามาช้าแต่มานะนะฮะคือมันเป็นเรื่องใหญ่เพราะอะไร
<laughs> ครับ
ถ้าถ้าเราจะพูดถึงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ครับ
ถ้าพูดถึงเบาะพี่ก็ต้องนึกถึง
อ่ะ
Recaro
คือเบาะผมว่าไม่ว่าจะเป็นเบาะรถยนต์ที่เรานั่ง
ถูกไหมฮะ อ่า
เดี๋ยวนี้ลามไปถึงเบาะนั่งทำงาน
อ่าเหมือน
เบาะนั่งในบ้านอะไรเงี้ย
มันเหมือนกับว่าถ้าเราพูดถึงเบรกคนก็จะนึกถึง
ครับ
Brembo
อ่ะถูกต้อง
ถ้าพูดถึงผงซักฟอกคนก็นึกถึงแฟบใช่ไหมฮะ
ฮะบีทกดเลยนะ
บีทโกดเลยถ้าพูดถึงเครื่องดื่มโกโก้คนก็จะนึกถึงโอวัลติน
ครับ อ่าฮะ
อ่าใช่ไหมฮะถ้าพูดถึงนมข้นหวานสมัยก่อนคนก็นึกถึงนมตาหมี
ครับ อ่าฮะ
อ่าอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะมีชื่อเฉพาะอยู่
คือมันเป็นภาพจำใช้คำนี้มันเป็นภาพจำพี่
เหมือนเหมือนอย่างผ้าอนามัยอ่ะ
ครับ
โกเต็ก
นะไปไหนแล้วก็ไม่รู้ทุกวันนี้
อ่าแต่มันเป็นชื่อที่แบบค้างฟ้าพูดถึงเบาะก็ต้องนึกถึง
นะ
Recaro
ครับ คือยิ่งโดยเฉพาะเอ่อผมมั่นใจอะโดยเฉพาะวัยรุ่น
ครับ
คนที่รักรถรักการแต่งรถ
รักการซิ่ง
ไม่มีใครไม่รู้จัก
โอ้โห
เจ้า Recaro เนี่ย
เป็นเบาะในดวงใจ
นะฮะผมก็มีผมก็ไปหาซื้อ
นะฮะ
แต่ไม่ได้ซื้อของใหม่ตังค์ไม่มีซื้อมือสองมาเหมือนกัน
อ๋อนะฮะดีครับ
นะฮะ คือเขาบอกว่าเป็นเบาะหนึ่งที่เขาเรียกขวัญใจและอยู่ในใจของผู้ใช้โดยตลอด
ครับ พอมีข่าวออกมาว่า Recaro เนี่ยประกาศล้มละลายก็เลยแบบเป็นเรื่องฮือฮาไปทั่วโลก
ครับ ทุกคนงงคำแรกก่อนทุกคนงงงงว่า
อ่า ว่าเอ๊ะมัน
Recaro ล้มได้ยังไงคือ
มันน่าจะขายดีนะ
อ่ะถูกต้องเพราะว่าจริงๆจะว่าเบาะในในโลกนี้เนี่ย
ฮะ
ผมเห็นอยู่ประมาณอ่ะมันมีหลายเจ้านะ แต่ผมเห็นที่ขึ้นชื่อนะ
ฮะ ฮะ
ที่ผมเคยเห็นโลโก้เนี่ยมีประมาณอ่าสามสามสี่เจ้า
อะไรมั่ง มีห้ออะไรมั่ง
อ่าสปาโก้
สปาโก้
อ่าสปาโก้ใครก็เคยนะ
รถแข่งรถแข่งใช้เยอะ
สปาโก้ใช้
อ่าสปาโก้
มีสปาโก้เสร็จแล้วยังมีเจ้านี่ตกลงเราจะเรียกว่าบริดบราย
อะไร บลิดเด
<laughs>
พูดแบบญี่ปุ่นเลยบลิดเด
พูดไปเนี่ยครึ่งหนึ่งไม่รู้จักเลยบออะไรวะ
บ่อบลาย
<laughs>
บ่อบลายนะฮะ
นะฮะก็เนี่ยผมก็บอกว่าจริงๆมันมีหลายหลายหลายผู้ผลิตแต่จริงๆ
ครับ
Recaro เป็นเหมือนกับเหมือนกันกระบี่มือหนึ่ง
ครับ
ยืนยืนแท่นยืนยอดบนสุด
ใช่
ทำไมถึงมีข่าวนี้เกิดขึ้น
อ่ะรายละเอียดของข่าวคือ
ครับ
Recaro Automotive
ครับ
ที่เป็นสาขาประเทศเยอรมัน
ครับ
เราต้องบอกก่อนนะครับว่างานนี้เนี่ยผมกับพี่กับพี่เอเนี่ยไม่ได้รู้โครงสร้างลึก
ครับ ครับ
ของโครงสร้างบริษัทเขาแต่เรารู้มาว่าเขามี
ครับ
Recaro เยอรมัน Recaro อเมริกา
อเมริกา Recaro ญี่ปุ่น
Recaro อเมริกาเหนือ Recaro ญี่ปุ่น Recaro อะไรเงี้ยมีเต็มไปหมดเลยนะฮะงานเนี้ยที่ประกาศเป็นการยื่นฟ้องตัวเองล้มละลายด้วยนะคือไม่มีใครไปฟ้องให้เขาล้มละลายไม่มีไม่มีศาลสั่งให้เขาล้มละลายนะ
อ่า ครับ อ่าฮะ ครับ คือคือว่าไงถ้าเมื่อไหร่เรียกยืดจดจบชีวิตตัวเอง
อ่ายื่นยื่นเสนอให้ตัวเองล้มละลาย
อ่าฮะ
อ่าเพราะว่าเขาในเนื้อข่าวเนี่ยเขาบอกว่า Recaro เนี่ยที่เยอรมันเนี่ยมันมีปัญหาตรงที่ว่าเขาขาดสัญญา
ครับ ครับพี่ อือฮึ
ที่จะทำกับลูกค้ารายใหญ่ๆหลายราย
อ่าฮะ
โดยเฉพาะรายที่มีผลกระทบมากที่สุดเนี่ยทำให้รายได้เขาตกลง
อืม ครับ ครับ
นั่นก็คือ Volkswagen Group
เอ่อถ้าพูด Volkswagen Group อ่ะถือเท้าความคุณผู้ชมบางคนที่อาจจะดูข่าวนี้ไม่รู้จัก
อ่าไม่ใช่ Volkswagen อย่างเดียว
Volkswagen Group เนี่ย
อ่า
คือเรียกว่าอ่าพี่เบิ้มของฝั่งประเทศเยอรมันเลยดีกว่าเพราะว่าอาจจะผมนับเอาคล้ายๆเขาถือมีอะไรบ้าง
ถูกครับ มีอะไรบ้าง
Porsche
โอ้
Audi
โอ้
อ่า Bentley
โอ้โห
อ่า Lamborghini
โอ้โห
เดี๋ยวนะโอ้และอะไรอีกเยอะมีเซียสมีโออีกหลายเจ้าอยู่ในแบรนด์เขาเนี่ย
อ่า เรียกว่าหลายแบรนด์เลย
คือเฉพาะจะบอกว่าถ้าคนนึก Volkswagen
ครับ
นึกเอาโฟกแล้วไม่มองกรุ๊ปแค่ตัวแบรนด์โฟกอะหลายคนบอกโอ้ย
ฮะ
Recaro ใช้ในโฟกมีกี่รุ่นมีแค่เจ้าอะไรอ่ากอล์ฟ จี ที ไอ
ครับ
มีแค่ไม่กี่รุ่นอะมันน้อยมากเลยอะทำไมกระเทือน
อ่า
แต่ที่บอกฮะลองดูไปในกรุ๊ปครับ และยิ่งเข้าไปในระดับซุปเปอร์คาร์ไฮเปอร์คาร์เนี่ย
อ่าไปถึง Lamborghini Porsche นี่จบเลย
เบาะ เบาะเบาะนี่คือเรียกว่า Recaro เป็นครองตลาดมานานนะฮะ
ใช่ นะฮะ แม้กระทั่งทางฝั่งโตโยต้าที่มีบางส่วนบาง
ครับ
part ที่สั่งเบาะ
ครับ
Recaro ด้วย
ครับ
ก็ไม่ต่อสัญญาพอไม่ต่อสัญญาเนี่ยมันทำให้
อืม
Recaro ที่เยอรมันเนี่ยนะครับประสบปัญหาเรื่องรายได้
ครับ อ่าสภาพคล่องอืม
อ่าก่อนก่อนที่เขาจะเสียหายมากไปกว่านี้เขายื่นล้มละลายเลย
ครับ อืม
เพราะอะไร
ครับ
เขามีพนักงานนะครับในในเฉพาะในเยอรมันเนี่ย
ครับ
มีประมาณสี่ร้อยยี่สิบห้าคน
อ่าฮะ
แต่ทั่วโลกเนี่ยรวมทุกทุกคือเรียกเป็นทั้งหมดว่าเป็น Recaro Group
ครับ ครับ
ทั่วโลกเนี่ยมี สองพันหกร้อย คน
อืม
ไอ้สี่ร้อยยี่สิบห้า คนที่เยอรมันเนี่ยต้องได้รับการเยียวยาก่อนเลย
ครับ
เพราะว่าอะไรนี่คือวิธีการที่บริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาทำกัน
อ่าฮะ
คือไม่ต้องรอให้ใครมาตีหน้าว่าว่าเราล้มละลายหรือว่าเราเจ๊ง
ครับ ครับ
ทันทีที่การเงินเราขาดแคลนเนี่ยเราชิงล้มละลายตัวเองก่อนเลย
อืม
เพราะอะไรพอล้มละลายเนี่ย การชดเชย หรือการจ่ายหนี้
ครับพี่
มันจะเป็นอีกเรทหนึ่งเลย
โอ้ก็ก็พูดเจ็บช้ำอ่ะคือไม่ได้อยู่ดีๆอ่า
อ่า ถูก
ไม่จ่ายต้องบอกนี่เราเจ็บช้ำอ่าฮะ
อ่ากฎหมายเมืองนอกเขาเป็นอย่างนี้อ่ากฎหมายเมืองนอกเขาจะดูแลคนที่แบบว่าล้มในธุรกิจเพื่อที่ว่าให้สามารถฟื้นกลับคืนมาได้
ครับ ครับ ให้โอกาสในการขึ้นแต่ถ้าเกิดปล่อยไปยาวๆอาจจะไม่ขึ้นเลยฮะไม่กลับ
อ่า ใช่ ใช่ครับแล้ว
นะครับ
Recaro เยอรมัน
ครับ
ล้มละลายเจ้าเดียวนะฮะ
ครับ
Recaro อื่นๆ North America อเมริกาใต้
ไม่เกี่ยวกัน
ญี่ปุ่น Japan อะไรยังอยู่หมดเลย
<laughs> ยังอยู่ฮะไม่เกี่ยวกัน
บางคนฟังข่าวนี้ทีแรกหรืออ่านข่าวเผินๆเลยจำเห็นใครพูดขึ้นมาเนี่ยอาจจะคิดว่าโอ้จากนี้ไปจะไม่มีเบาะ
ครับ
Recaro ให้เราใส่แล้วเหรอ
ครับ
โอ้สบายใจได้ครับ
ครับ
ยังขายอยู่เหมือนเดิม
ครับ ยังขาย
ตัวแทนจำหน่ายยังมีอยู่เหมือนเดิม
ยังมีอยู่ครับ เมืองไทยก็เฮียทูนครับ ทูนมอเตอร์สปอร์ต ยังจำหน่ายอยู่เหมือนเดิม
ใช่ แล้ว แล้วการล้มละลายของเขาเนี่ยที่เยอรมันเนี่ยเขาก็เอาบริษัทในเครือเขาเนี่ยเข้ามาดำเนินกิจการต่อ
ครับ ครับ อืม ครับ
สรุปคือสรุปง่ายๆ
ครับ
Recaro ยื่นฟ้องล้มละลายเพราะมีปัญหาเรื่องการเงิน
อ่า
แล้วก็จัดการกับการเงินตรงของตัวเองโดยที่
ไม่ได้ก็เลยเคลียร์ไว้ที่นี้
เอาคนอื่นอ่าแล้วก็เอาคนอื่นมาทำหน้าที่ต่อเพราะว่าจะได้มีไม่มีภาระผูกพันทางหนี้สิน
ครับ อืม
จะได้ดำเนินการต่อได้เพราะฉะนั้น
ครับ
Recaro ไม่เป็นไรเลย
ครับ
นะฮะโอ้มันสบายใจได้ส่วนคนที่ก๊อปเบาะ
อืม
Recaro ขายอยู่
ครับ
คุณก็ยังก๊อปต่อไปได้
อ้าว ครบทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเขามี
<laughs> อ้าว
resale
มันมีอยู่แล้วไง
เดี๋ยวเขามี resale
เอาบางคนไม่ชอบเบาะเบาะก๊อปก็ไปซื้อเบาะแท้มือมือหนึ่งมือสองอะไรก็ว่ากันไป
อ่าฮะ ครับ
แต่คนที่ก๊อปอาจจะหวั่นใจไงว่าเฮ้ย
อ๋อ
อ่าพวกแก๊งของฝั่งนักก๊อปเนี่ยเขาก็จะบอกว่าอุ้ยงี้แล้วเดี๋ยวเราจะต้องไปก๊อปยี่ห้ออะไรไม่ต้องห่วงครับคุณยังก๊อปได้อยู่
ครับ นะ
<laughs> แล้วเดี๋ยว ฝ่ายฝ่ายกฎหมายเขาจะตามไปฟ้องคุณเอง
<laughs>
<laughs> นะฮะอ่ะเข้าใจให้ถูกนะครับ Recaro ยังอยู่ครับนะฮะเดี๋ยวเราก็ยังใส่เบาะ
ครับ ครับ ยังอยู่ครับ
Recaro ในรถเรายังได้อยู่
ครับ
ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น
อ้าวตอนแรกก็กะว่าที่มีรถเนี่ยราคาจะขึ้นเป็น
โอ้โห
เป็นของหายาก
rare item ไปเลยนั่นนั่นนั่น
อะไรไอเทม นะไม่แล้ว พลาดแล้วครับ ก็ราคาเดิมฮะ
จะมาทางกำไรซะแล้วนี่นะฮะซื้อเพิ่มดิซื้อเพิ่ม
<laughs> ที่ได้ได้ได้เดี๋ยว เดี๋ยวไปหาเพิ่มกัน ครับ
<laughs> โอเคครับ